บันเทิงรายวันสวัสดีครับธรณีนี่นี้เป็นพยาน พี่หนุ่มกรรชัยจัดให้ ถ้าสาวแอฟประกาศแต่งนนกุล เรื่องหัวใจกำลังอยู่ในโหมดแฮปปี้กระชุ่มกระชวยอีกครั้งสำหรับสาวแอฟทักษอร หลังพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่ากำลังคุยๆกับแอฟอยู่ เรื่องอายุตอนนี้ไม่เป็นปัญหา แถมทั้งคู่ยังเข้ากันได้ดี และคนรอบข้างก็น่ารักมาก ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของแฟนคลับอีกคู่หนึ่ง และล่าสุด อินสตาแกรม โพลิพัทจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปของหนุ่มกรรชัยที่แซวแอฟกลางรายการสามแซ่บว่าถ้าแอฟแต่งงานพี่จะใส่ซองให้แอฟ1ล้านบาท เต็มใจจ่ายให้เลย สาวแอฟจึงตอบกลับพี่หนุ่มว่าโอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายละ ได้ยินแบบนี้แล้วพี่หนุ่มเอาใจแฟนๆ FC ไปเลยครับ ใจพี่มันหล่อมากเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ